บอกจริงๆว่าคุณผู้หญิงคนนี้โชคดีมากเลยนะ
เอาแกจะบอกทำไมกล้องเข้ามาแล้วน่ะ
อ้าวอ้าวเอาเลย
เออ
ผู้หญิงคนนี้เขาโชคดีมากเลยเนาะได้แต่งงานกับฝรั่งได้เงินเยอะเลยอ่ะ
สินสอด
อืม
เขาทำบุญร่วมกันชาติปางก่อนคนเราเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
ก็ความรักบางครั้งก็ทำให้สดใส
ครับ
ความรักบางครั้งก็ทำให้ขมขื่น
คุณตั้งเป็นฟาร์มเลยเหรอเนี่ยความรักเออความรัก
ความรัก
มันเป็นไงมันเป็นแกพูดหมายความว่า
ความ ก็คือเนี่ยเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องน้องชาย
อืม
หึงพี่ชาย
อืม
หึงไม่ธรรมดา
อืมอืม
หึงโหด
หึงโหดด้วย
หึงยังไงหึงโหด
หึงยังไงวะน่ะ
แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะนะกับ
เอา
เออ
สังคมคนไทยบ้านเราเนี่ยมัน
แล้วมันเกิดไหม
เออเออ
มันเกิดเลยเนี่ย
นั่น
เหตุเกิดที่กำแพงเพชร
เออ
นะครับไอ้น้องชายคนเนี้ย ไปนั่งดื่มเหล้ากับพี่ชาย แล้วขากลับ ก็คุยกับพี่ชายอะคุยกันไปคุยกันมา
ยืมตังค์พี่พี่ไม่ให้
เอ้ยใครจะมายื่มตังค์เขากำลังกินเหล้ากันอยู่
ไม่ใช
ก็ก็คุยกันอยู่
ไปไปคุยเรื่องภรรยาของตัวเองไอ้น้องชายพูดถึงพี่เอ้ยทำไมพี่ไอ้เมียฉันน่ะมันคุยกับพี่ดีเหลือเกิน
เดี๋ยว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  ไอพี่ชายกับน้องชายนี่กินเหล้าหรือน้ายุ่งกินเหล้าทำไมเหล้าซะ ผมเมามาด้วยเนี่ย เอายังไงเขาคุยกันยังไง
เออก็ก็เนี่ยอย่างประมาณนี้แหละ
อ่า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 
เออ ว่า พี่ พี่ก็หน้าตาก็ดีกับผมนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่ดีมากเท่าไหร่นะผมก็จัดว่าเป็นคนหน้าตาดีเหมือนกันนะแต่ทำไมไอ้เมียผมเนี่ย
อ่า
มันคุยกับพี่นี่ดีดี
เออ
คุยกับผมนะเหมือนจะจะกัดผมให้ได้เลยเงี้ย
เออ
เหรอ
เออ
โอ้เวลาคุยกับพี่พี่พี่จ๋าพี่พี่หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้
เอ อ
เออเออ
อืม
พอคุยกับผัวเฮ้ยนี่มึงเอาสบู่มาดิ
เออ
เออเออ
นะไปซื้อมาเลยนี่ตังกูวางไว้นั่นอย่างนี้ป่ะ
เออ
ทำนองนี้
แก๊ป
ใช่ประมาณนี้เลยเพราะก็เดินคุยกันมาเรื่อยๆ ไอ้น้องชายก็คุยแต่เรื่องเนี้ยแต่ก็แวะในระหว่างทางที่เดินทางคุยกันมาจะกลับบ้านนะนะไปดื่มเหล้ากันมาเนี่ยแหละ
เออ ครับ
แวะซื้อน้ำมันหนึ่งขวด
เราไม่ไปซื้อเหล้าซื้อผิดป่ะน่ะ
เออผมก็ยังงงเลยนะ
เออ
ซื้อแวะแวะซื้อน้ำมันหนึ่งขวดผมก็ว่าไอ้เขาวางแผนอะไรไว้หรือเปล่า
เออเออ
เนี่ย
เออแล้วก็เดินคุยกันไปจนพี่ชายไม่พอใจก็ชักมีดขึ้นมาขู่ว่าเฮ้ยมึงหยุดพูดได้แล้วอะไรเงี้ยเอ้ยไอ้หาเรื่อง
ครับ โอ้ขู่น้องชายเหรอ
อ้าขู่น้องชาย
แล้วน้องชายทำไง
น้องชายไม่พอไม่พอใจก็ขวดน้ำมันที่ซื้อมาควาดหัว ปาก
เป็นไรไหม
หัวแตก
โอ้ก็แค่นั้น
ครับ
น้ำเปลี่ยนนิสัย
ครับจริงๆฮะเพราะน้ำเป็นนิสัยแล้วไม่พอใจไม่น้ำใจทุบงัดไฟแช็กมันมาปุ๊บจุดโอ้โหจุดไปที่หัวเลย
ขนาดที่มีน้ำมันด้วยเหรอ่
ใช คิดคุณคิดดูเองแล้วกันพี่ตายพี่ไป คิดดูเอง อะไรมันเกิดขึ้น
เขาจะโกนหัวพี่เขาทำไมไม่ใช้มีดโกนเขาใช้ไฟทำไม
เอ้ยเขาเผาเขาเผา
เหรอ
เออเขาเรียกสตาร์ทไม่ติดเผาหัว
เออ
อ๋ออ๋อ
เห็นไหมแค่นิดเดียวอะเหตุเหตุแค่นิดเดียวคือ
เออ
ภรรยาฉันนะคุยกับฉันไม่ดีเลยแต่คุยกับพี่ดีหึง
เออ
พี่ชายคนนี้ชื่อนายประทวนนำไทยสง
อืม
ครับ
อายุสามสิบห้าปีไอ้ส่วนน้องชายนี่ ชื่อเพราะมากเลย
ชื่ออะไรครับ
ยอดรัก
แหม
อืม
นำไทยสงอายุสามสิบปี หลังเกิดเหตุแล้วก็หลบไปนะขี่รถไปหลบแล้วก็ ตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ตามไปจับกุมตัวได้ตอนเข้าโรงพยาบาลตอนที่ว่าไปทำแผลให้ดูหน้าตาครับ
อ๋อเรามีภาพให้ดูให้ดูด้วยนะครับขอบคุณภาพจาก YouTube นะครับ
ครับเนี่ยเห็นไหม
ไอ้คนนี้มันฆ่าเมียไม่ใช่เหรอ
เหรอฮะแล้วแล้วแล้วเป็นยังไงต่อ
ก็เนี่ยดำเนินตำรวจก็ดำเนินคดีกับไอ้น้องชายนี่แหละ
แจ้งข้อหาว่าไงบ้างไหม
ก็ฆ่าไงฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โอ้โห
ครับ
เพราะไอ้แค่ความหึงหวงแค่เนี้ยนะ
ไอ้แค่หึง พี่น้องกันด้วยนะคานตามกันมาด้วยนะ
หึงเมียไปคุยกับพี่ดีอย่างนั้นอ่ะ
เห็นไหม เออแค่นี้คือคือบางทีเนี่ยตัวเราเองเนี่ยจะมองตัวเราเองไม่เห็นว่าบางครั้งเนี่ยเราคุยกับภรรยาเราเนี่ยเรา
อืม
อ่า
พูดจาเพราะกับภรรยาเราหรือไม่
อืมอืม
ใช่ไหมที่จะให้ภรรยาเราพูดเพราะกับเราเนี่ยเราพูดเพราะกับเขาหรือเปล่า
เหรอ
แต่พี่ชายเนี่ยเขาอาจจะพูดเพราะกับภรรยาเรา
เออเออ
อืมอืมอืมเห็นเป็นน้องอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ไหมภรรยาเราก็เลยพูดเพราะด้วยเออเป็นน้องเป็นอะไรเงี้ยก็เออน้องนะจะไปจิกหัวเรียกเลยก็อะไรอยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่
มันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเอ้ยน้องภรรยาน้องเอ้ยภรรยาน้องก็คือน้องสะใภ้
อืม
ใช่ไหมเออก็คุยแต่ไอ้น้องชายไม่คิดอย่างนั้นนะ
เรื่องบันดาลโทสะเหมือนกันเหมือนเหมือนผมเหมือนกันนะครับบางทีภรรยาผมตอนเวลาโมโหกันเนี่ยมันเขาจะเรียกจิกหัวเลยนะ
ครับ ครับ
ว่า
ไอ้ตายอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาเรียกอย่างเงี้ย
เขาเรียกขำขำขำ
เขาเรียกไอ้ไงขำๆมาไอ้ตายไอ้เรา
อ๋อนี่ภาษา
เออ
ก็โมโห
ภาษาอีสานอ้ายนี่พี่นะ
เออก็ใช่สิ
อ้ายอ้ายเออ
ผมว่าโหไง
อ่าฮะอ่า
โอ้โหเป็นผู้หญิงมาเป็นภรรยาเราด้วยผมก็ง้างหมัดเข้าไปเลย
ต่อยตุ้ม
ต่อยเท่านั้นก็ถีบเขานี่เลยเหรอ
เอ้า
มันสวนอ่ะ
เลย
ก็เลยไม่กล้าเรื่องใช้อารมณ์อย่าไปใช้
แล้วง้างแล้วง้างมาทำไม
ของง้างจะต่อยเขาอ่ะมันเร็วกว่าเราไงตุ้มเขานี่เลย
คูคู
จะทำให้เมียรักนี่ไม่ยากเลยมัน
เออ
ทำไม
เออ
มีแค่เจ็ดอย่างเท่านั้นแหละ
ครับ
ทำไมรักยังไง
ทำเจ็ดอย่างเนี่ยรับรองได้เลยเมียนี่จะพลิกหน้ามือไปหลังมือเลย
ครับ
จริงหรือเปล่า
ถ้าคนชอบกินเหล้านะ
อ่าฮะอ่าฮะทำยังไงบ้าง
ดื่มเหล้าดื่มเหล้าให้เมา พอประมาณนะ
ข้อ
อืม
แล้วกลับดึกดึก
อ้าวทำไมต้องกลับดึก
แต่พอกลับมาถึงบ้านปั๊บนะ
อันนี้ข้อที่สองใช่ไหม
พยายามตั้งสติ นิดนึง
อ๋อ
อ่าแกล้งทำเป็นเข้านอนเลยในชุดนั้นนะไม่อาบน้ำ
ครับ
มาไปกินชุดไหนกลับมาชุดนั้นน่ะ
โดนเลยนะหนัง
อ้าว เมียเขาบ่นดิ
อืม
อ่าเมียเขาบ่นปล่อยเขา เราก็ทำแกล้งถอดเสื้อผ้าถอดไม่ออก
อืมอืม
ถอดไม่ออกเมาอ่ะเออแต่รู้นะรู้สติ
อืม อืม
เมียจะมาช่วยช่วยถอด
แต่เราแกล้งใช่ไหมเราแกล้งไหมเราแกล้ง
ครับเมาแต่ว่าเมาไม่ใช่หมดสติเมารู้
อืมอืมแล้วทำไงต่อ
อืม เขาจะบ่น ทำไมแกไม่อาบน้ำก่อนแล้วเนี่ยจะนอนจะเนินอะไรอ่ะ หูทวนลมเลย เอ้ย
ไม่สนใจเราไม่สนใจ
ถอดเสื้อถอดอะไรถอดไม่ออกอ่ะ
อืมอืมอืม
ถอดไม่ออกเมียต้องมาช่วย
อืม
พอเมียเข้ามาใกล้ปั๊บ บรรจงถีบ
ถีบอะไร
แต่อย่าถีบโดนหน้านะให้โดถีบเออถีบหน้าขาหรือถีบอะไรก็ได้ไม่ต้องแรงใช่
ทำไมฮะ ถีบเมียนั่นเหรอจริงหรือเปล่า
action ดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
action
อ๋อถีบถีบ
อย่ามายุ่งกับกู
เออ
อ๋อประมาณนี้เลย
กูรักเมียกูคนเดียว
เออ
อ๋อ
พูดด้วย
เออเออ
อ๋อให้ให้ให้ลำพึงลำพันไปด้วย
เดี๋ยวยังไงนะยังไง
ถูก
อ๋อ
นะเวลาถีบเสร็จ
ไปเมานอกบ้านกลับมาบ้าน
เออ เออ
กลับมาปุ๊บอาบไม่ต้องอาบน้ำนอนในชุดนั้นเลย
ครับ
นอนในชุดนั้นปุ๊บแล้วก็ก่อนจะนอนก็ จะทำท่าถอดเสื้อผ้าด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเมียเนี่ยจะมาบ่น
อืม
มันทำไมเดี๋ยวกลับมาดึกแล้วก็น้ำท่าไม่อาบดูที่เนี่ยเหม็นอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ต้องไปฟัง
อืม
ถอดเลยทำถอดถอดไม่ออกเมียจะมาช่วย
อืม
เมียจะมาช่วยพอมาใกล้ๆปุ๊บเราก็ทำแกล้งถีบ
หมาย
ถีบ
อ๋อ
ถึงว่าเมียมาจับกางเกงอะไรเราอย่างเงี้ย
ถีบ เออฟอร์มถีบผิดถีบผิดถีบถูกถีบไปก่อนแต่อย่าถีบให้โดนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเคือง
ถีบเลย อ่า ค่ะ เออเครื่อง
เออพอถีบผิดผิดปุ๊บแล้วปากก็บ่นด้วย
บ่นว่า
อย่ามายุ่งกับกูกูรักเมียกูคนเดียว
โอ้
โอ้
โห
โห
แล้วแล้วหลับเลย
อ่า
เหรอ
เออ
แล้วเป็นยังไงผล
เช้า เต็มโต๊ะ
ทุกอย่างปกติ
ไอ้
ข้าวปลาอาหารเต็มโต๊ะ
เต็มโต๊ะอ๋อ
เหรอ
ครับ
อ๋อเพราะไอ้คำที่ว่าอย่ามายุ่งกับกู
จังหวะดีๆนะ
กูรักเมียกูคนเดียว
อ่ะ เห็นไหม
เอออย่าพลาดว่ากูรักเมียน้อยคนเดียวแล้วยุ่งนะ
โอ้โหพัง
<laughs> ถ้าหลุดถ้าหลุดน้อยออกมาแล้วด้วยคืนนั้นละ
พัง
ก็ก็เตือนกับบรรดาภรรยานะครับค่อยๆ
หมด
แล้ว
ฟังแล้วกัน
แล้วไม่ใช่เมียเมียชื่อเพนไปเรียกอีไก่อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ โอ้โหไม่ต้องงานเข้า
<laughs>
นั่นแหละ
ละงานงอก
แกโดนมาแล้วสินะครับ
แบบเนี้ยไม่ได้นะเออต้องต้องเราต้องมีจังหวะแล้วก็เนี่ยเทคนิค
<laughs> ครับ อืม
ใช่วิธีวิธีบอกกับภรรยา
อ่า จะได้ไม่ต้องฆ่าต้องแกล้งกัน
ใช่จะไม่ต้องฆ่าคือระงับสติอารมณ์วิธีแก้ให้ภรรยารักนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าคนที่จะทะเลาะกับเมียเนี่ยส่วนใหญ่จะเมาเหล้ากันทั้งนั้นและฆ่ากันตายนะครับใช้วิธีนี้ก็แล้วกัน
แต่ที่นี่ไม่เมานะแต่ว่า
ครับ
น้องไก่หรือน้องเพนเดี๋ยวก่อน
เสียใจ <laughs> อันนั้นเขาดีเขาไม่เกี่ยวกันอันนี้พูดเล่นพูดถึงตามง้อเมียเนี่ยมีอยู่
นั่นแล้วแล้ว
ครับ
อันหนึ่งที่ว่าเราเป็นลูกผู้ชายเราก็น่าสงสารนะ
อ่า
ครับ
เขาบอกลูกผู้ชายเนี่ยฆ่าได้หยามไม่ได้
อืม
ลูกผู้หญิงเนี่ย กินได้จ่ายไม่เป็น
อืม
ผู้ชายฟักไว้ก่อน <laughs> ออกไว้ก่อนนะ
เออ
อันนั้นเขาเรียกว่าหวานล้อมหวานล้อ
มัน
<laughs>
ม
เป็นมันเป็นขนบธรรมเนียมของไทย
หวานหวานล้อม
นะ
ฝรั่งเนี่ยเขา
หวานพืชหวังผล
ฝรั่งเนี่ยเขาคนละครึ่งห้าสิบห้าสิบ
อืม
นะ
อืม
อ๋อแต่
อันนี้เป็นประเพณีของไทยผู้ชายไทยต้องจ่ายอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อืม
เออผู้หญิงแหมใครให้ผู้หญิงจ่ายก็เกินไปแล้วใช่ไหม
แต่แต่เมืองนอก
ใช่
เออ
นี่เขากินใครกินมันนะ
ครับกินใครกินมันครับ
เลอเป็นแฟนกันเนี่ยนะ
เออ ครับ
อืม
ชอบกันใหม่ๆเนี่ย
ใช่
เลอเอ้ยไม่ได้คนไทยไม่ได้นะ
อืมคนไทยต้องเป็นผู้ชาย
เอ้ย
เดี๋ยว
พี่เองเฮ้ยน้องไม่ต้องพี่เองเออ
แต่ผมเป็นคนใจเย็นไงส่วนใหญ่ไปกับเอ่อเอ่อภรรยาเนี่ยผมจะใจเย็น
ฮะ เลอ
เมียผมใจร้อนจ่ายไปก่อน
ผมจะทำธุระในห้องน้ำเลย <laughs> ลุกไปในห้องน้ำกลับมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
เดี๋ยวลุกไปห้องน้ำต่อเบรกหน้ากันแล้วกันนะครับ
นะ
อย่าอย่าใจเย็นมากนะเย็นเย็นเยอะๆในหลายครั้งเนี่ยภรรยาไม่พอใจแน่
อืม
เบรกหน้ากันแล้วกันเมียเนี่ยพูดถึงแล้วเราต้องค่อยๆจ่ายเพราะมันเงินเดือนยึดหมด